อยู่มาวันหนึ่งพัดลมดิจิตอลเสียบปลั๊กแล้วไม่มีเสียงหรือว่าเปิดไม่ติดนั่นเอง แน่นอนใบพัดก็จะต้องไม่หมุน เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดข้างในกันดีกว่า หมุนเกลียวพลาสติกออกมา ไม่ต้องไขสกรูกันลื่นนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้ว เราค่อยไขสกรูที่มันอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ สี่ตัว ก็จะพบกับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ข้างใน ให้เราเนี่ยไขสกรูยึดบอร์ด สี่ ตัว จากนั้นปลดแจ็คทั้งหมด สาม แจ็คออกมา แจ็คไฟเข้า แจ็คมอเตอร์พัดลม และแจ็คเซนเซอร์อุณหภูมิครับ ให้เรานะครับหาตัวไอ้ดำๆเจ็ดขาที่มันเป็นขาแหว่งไปขาหนึ่งนะครับ ซึ่งมันคือ ไอ ซี แอล เอ็น เค สามศูนย์สี่ ที่ชอบเสียนั่นเอง แต่ว่าจากการสำรวจดูเนี่ยมี capacitor หนึ่งไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์ บวมด้วย เดี๋ยวก่อนเราจะหาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดอุปกรณ์ข้างๆทั้งหมดก่อน เริ่มที่ฟิวส์กันก่อนเลย วัดแล้วไม่ขาดเป็นเรื่องที่ดีครับต่อมาจะเป็นการวัดไดโอดทั้งหมด สี่ ตัว เริ่มที่ไดโอดตัวที่หนึ่ง bias ตรงขึ้น ศูนย์จุดห้า โวลต์ ผ่านครับ bias ตรงไดโอดตัวที่สอง ขึ้น ศูนย์จุดห้า โวลต์ ผ่านเช่นกันครับ และไดโอดตัวที่สาม ขอเวลากับสายแป๊บหนึ่งครับ เมื่อวัดแล้วไดโอดตัวที่สาม bias ตรงตกค่อม ศูนย์จุดห้า โวลต์ ใช้ได้ครับ และซีเนอร์ไดโอดตัวสุดท้าย bias ตรงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์ ผ่านครับพากลับมาวัดทางต้นทางอีกรอบนะครับ จะเป็นตัว เอ็น ที ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์ม วัดออกมาแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอห์ม ได้อยู่ได้อยู่ ต่อมาเราจะมาเช็คขดลวดว่ามันขาดหรือเปล่า เริ่มที่ L ตัวที่หนึ่งครับ ไม่ขาด L ตัวที่สอง วัดดูนะครับ ปรากฏว่าไม่ขาดนะครับ มีเสียงใกล้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะถอด ไอ ซี ออกมานะครับ แล้วก็ตัว capacitor ที่บวมออกมาด้วยนะฮะ เพื่อที่เราเนี่ยจะวัด capacitor หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ หรือว่าจุดหนึ่งไมโครฟารัด แล้วก็ตัวต้านทานอีกสองตัวครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้ว คุณก็จะเห็นตัว capacitor ตัวเล็กๆ ที่เขียนว่า หนึ่งศูนย์สี่ นั่นเอง มันจะคร่อมอยู่ตำแหน่งขาซอสกับขาบายพาสครับปรับเป็นย่านวัดค่าอัตราการเก็บประจุ จากนั้นนำมาวัดในบอร์ดได้เลย เพราะว่าเราปลด ไอ ซี ออกมาแล้ว พบว่าได้ หนึ่งร้อย นาโนฟารัด หรือว่าจุดหนึ่งไมโครฟารัดนั่นเอง และ สอง ตัวสุดท้ายคือตัวต้านทานขนาด สอง กิโลโอห์ม และ สี่จุดสาม กิโลโอห์มครับ เริ่มที่ตัว สอง กิโลโอห์ม วัดแล้วได้ สอง กิโลโอห์ม ผ่านครับ และตัวสุดท้าย สี่จุดสาม กิโลโอห์ม วัดออกมาแล้วได้ใกล้เคียง สี่จุดสาม กิโลโอห์ม ผ่านครับเมื่อเราเนี่ยเช็คอุปกรณ์ข้างๆเนี่ยออกมาดีหมดแล้ว เราก็มาหาเปลี่ยน ไอ ซี กันครับ อย่างในที่นี้ผมจะใช้เป็น แอล เอ็น เค สามศูนย์หก นะครับ น่าจะใช้แทนได้แหละ ใส่คืนไปในตำแหน่งเดิมและบัดกรีออกมาให้เรียบร้อย อย่าให้ขามันช็อตกันนะครับ แต่ว่าขา S สี่ขาเนี่ยมันถึงกันอยู่แล้ว เปลี่ยน capacitor หนึ่งไมโครฟาราดสี่ร้อยโวลต์ซึ่งผมไม่มีเอา สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราดห้าร้อยโวลต์ไปใส่แทนแล้วกัน ตัวก็จะอ้วนๆหน่อย หลายคนอาจจะบอกว่าซื้อบอร์ดใหม่ดีกว่าไหม ก็เรามาฝึกตรวจเช็ค แอล เอ็น เค สามศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ เผื่อบางทีมันอาจจะอยู่ในบอร์ดเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าจะมาเปลี่ยนเนี่ย มันก็ราคาสูงกว่าแน่นอน ดังนั้นเรามาฝึกตรวจเช็คอุปกรณ์รอบๆข้างตัว ไอ ซี แอล เอ็น เค เผื่อวันหนึ่งนะครับผมไปเจอบอร์ดที่มีมูลค่ามากกว่านี้ ก็จะได้ซ่อมได้นั่นเองครับ สรุปตัวที่เปลี่ยนไปในวันนี้นะครับ มีตัว แอล เอ็น เค สามศูนย์สี่ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวเก็บประจุ หนึ่ง ไมโครฟาราดสี่ร้อยโวลต์ หนึ่ง ตัวครับ